สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองนะครับวันนี้วิชาการงานอาชีพนะครับโดยคุณครูเจษฎาพรสุดานิตหรือครูจ๊อบนั่นเองนะครับ ก็จะมาต่อกันเลยนะครับในบท เรียนเรื่อง การใช้โปรแกรม Paint นะครับออกแบบหรือวาดรูป ให้สวยงามนะครับซึ่งวันนี้นะครับครูจ๊อบก็จะพานักเรียนนะครับวาดรูปสัตว์ที่มันมีปีกนั่นเองที่อยู่บนท้องฟ้านะครับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องสัตว์ปีกโบยบินนั่นเองนะครับสัตว์ปีกโบยบินนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับเราไปออกกำลังกายกันก่อนดีกว่านะครับ
ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่
ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก
เลยพากันแยกแต่เป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน
ชุ่มฉ่ำใจ
เม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye bye
บายบาย
ให้กัน ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา ลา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  ลอยอยู่บนฟ้า
จบไปแล้วนะครับเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาวาดรูปต่อกันเลยนะครับวาดรูปสัตว์นะครับที่ มันจะโบยบินอยู่บนฟ้านั่นก็คือนกนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ ก็อยากให้นักเรียนดูนะครับแล้วก็กลับไปวาดเล่นนะครับวาดใช้ฝึกในการใช้กล้ามเนื้อมือให้มันคล่องนะครับเป็นรูปสวยๆงามๆนะครับวันนี้เป็นรูปนกอะไรไปดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราวาดรูปวงกลมก่อนนะครับวาดรูปวงกลมมานะครับ ต่อไปนะครับใช้ดินสอนะครับ ในการ จุดนะครับจุดโอเคจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆต่อไปดูขนาดเส้นนะครับดูขนาดเส้น ดูขนาดเส้น เส้น แล้วเราก็วาดออกมานะครับ วาดออกมาอีกเส้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นปากแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นปากนะครับ โอเค นะครับต่อไปเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งลากมา ดึงออกมานะครับดึงออกมาเส้นโค้งแล้วก็ ทำการโค้งเส้นเลยนะครับ ดึงเส้นออกมาเป็นรูปโค้งนะครับ อ้าวอีกเส้นหนึ่งเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้ง ดึงมาดึงมา เราจะทำการในการดึงเฉียงไขว้ก่อน ไขว้กันก่อนแล้วก็ค่อยดึงดึงออกมานะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับมันก็จะเป็นท้อง เป็นลำตัวนกแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับนักเรียน ครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะครับต่อไป เส้น โค้งอีกนะครับ ในการทำปีกมันเองนะครับ ต่อมาใช้เส้นตรงในการวาดขา นะครับวาดขามา นกอะไรขายาวจังนะครับนกอะไรขายาวจัง นะดูว่าเป็นนกอะไรเอ่ยนะครับ อ้าวอีกเส้นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็วาดมาเป็นนะครับ มันก็เป็นรูปตัว K นั่นเองนะครับตัว K นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนดูขนาดเส้นนะครับ ขนาดเส้น ดูปึ๊บ นะครับเราใช้วาด เล็บบันนั่นเองนะครับสาม อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ลบจุดที่เราติ๊กออกเมื่อกี้ออกให้หมด นะครับโอเค อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเติมสีนะครับเติมสีไปที่ป๋องสีเลือกสีนะครับครูเลือกสีเหลืองออกส้มๆนิดนึง นะครับดู โอเค อ่า นะครับ อ่าเป็นอันเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ครอปมันนะครับ ครอปเพื่อคัดลอก copy คัดลอกนะครับ ก็จะเป็นนกหลายๆตัวนะครับดูนะครับ copy paste วางก็จะเป็นนกนะครับ มีสี่ตัวก็ได้นะครับโอเค นะครับ เอาอีกตัวหนึ่งไหมโอเคเต็มเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเซฟก่อนเลยนะครับเซฟโดยการไปกดที่ตัวเซฟนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับเป็นไฟล์นกนั่นเองนะครับ ไฟล์นกนั่นเอง จากนั้นก็กดเซฟ ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับง่ายหรือเปล่านะครับวาดรูปนกนะครับนกขายาวๆก็เป็นนกกระยางก็ได้นะครับนกกระยางที่จับปลาในน้ำกินนะครับ นักเรียนพอที่จะ คิดว่าทำได้ไหมครับครูก็คิดว่านักเรียนทำได้นะครับก็อยากให้นักเรียนไปฝึกวาดดูไปวาดฝูงของนกนักเรียนนะครับฝูงนกนักเรียนหลายๆตัวแล้วก็เซฟนะครับเซฟแล้วก็ บันทึกไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือบางคนอาจจะปริ้นออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ เป็นไงครับ วันนี้นะครับ วิชาคอมพิวเตอร์นะครับโดยครูจ๊อบเจษฎาพรสุดานิตนะครับก็ขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้นะครับอาทิตย์หน้าจะเป็นพาวาดรูปอะไรคอยติดตามอาทิตย์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย